Meet you. Thank you very much for the arrangement and for the excellent hospitality. Thank you.
เพิ่งมาฮะอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
شكرا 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 جزيلا.
เรียนคณะ OIC กับผม จังหวัดชายแดนภาคใต้ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ให้เกียรติมาที่ศูนย์อำนวยการตัวแทนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมในนามจิตอาสาทั้ง 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ เป็นตัวแทนศอบต.ส่วนหน้าที่จะทำภารกิจในหมู่บ้านแล้วก็
سنعمل من أجل الهدف الذي تعمل به جميعا من أجل إحلال السلام الدائم والشامل والعادل الذي يدوم إن شاء الله في الجنوب. ونحن نشعر بالشكر لسيادة الرئيس السباك، ونقدر جهود الشباب تماما، وهذا هو أمل المستقبل.
About to 200.
يعني لا 200 طالب.
เรื่องการพัฒนาในพื้นที่รวมทั้งเรื่องความเป็นธรรม เนื่องจาก เป็นช่วงเวลาที่มีการฝึกอบรม
من شؤون الولايات الحدودية نرحب بالمعالي السعادة السفير القاسم المصري والوفد في هذا اليوم. فبرنامج هذا يعتبر كبدء للبرنامج اجتماع، فقبيل ذلك نحب أن نتعرف بهذه المشروع تم إنشائها منذ.
أود أن أقول أن هذه ثاني زيارة لبعثة رسمية من منظمة التعاون الإسلامي إلى جنوب تايلاند، وثالث زيارة إلى وثيقة هي بيان مشترك موقع بين هذا الاتفاق أن المشكلة في جنوب تايلاند هي ليست شعائرها الدينية وعاداتها وثقافتها وأسلوبها في الحياة ولغتها، أهم شيء اللغة، في حرية. فعندما لم يتح ذلك في الماضي حصلت الاضطرابات. لذلك نحن سعداء بأن بدأنا نرى الحكومة ومنظمة التعاون كما يقولون بالإنجليزية eye to eye، نرى توافق بأن هذه المشكلة لا تحل بالعنف، هذه المشكلة لابد أن تحل من خلال الحوار، هذه المشكلة لابد أن تحل على أساس البحث في جذور المشكلة.
نعم، وليس في ظواهرها أو مظاهرها. تفضل.
ขออนุญาตตอบความเป็นส่วนสำคัญบทบาทสำคัญที่จะมามีส่วนส่งเสริมในการสร้าง นำสันติสุขกลับคืนสู่พื้นที่ ในอดีตนั้น เหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อ 10 ปี ไทยถือว่าเป็นแหล่งหนึ่งที่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น โดยตลอด จากนั้นมา OIC ได้ให้ความสนใจ ที่จะได้เข้ามาศึกษา
ในวันนี้ก็ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ก็ทาง ข้าราชการใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านสมาชิกสภาที่ปรึกษา ท่าน คณะกรรมการอิสลาม ทุกจังหวัด แล้วก็ทางกรมน.ตำรวจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องที่เรา เตรียมการว่าอาจจะถูก สอบถามคือเรื่องความเป็นธรรม ซึ่ง ก็ เท่าที่ได้มีการแลกเปลี่ยนกันก็ นับว่าข้อมูลต่างๆก็เป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็ทางเราก็ จะตอบคำถาม ซึ่งหลายคำถาม ทาง คณะ ของ OIC ก็บอกว่าท่านเพิ่งมาทราบว่ามันมีความคืบหน้าในทางที่ดีขึ้นจำนวนมากนะครับ ซึ่งแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราคงจะดูหลังจากนี้ ก็คณะก็จะมี ความร่วมมือในเรื่องส่งเสริมในเรื่องการพัฒนาการศึกษา และในแม้แต่ในเรื่องเศรษฐกิจในส่วนที่ ถ้าทำยังไงจะให้ OIC เป็น หน่วยกลางที่จะเชื่อมต่อประเทศมุสลิม ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้ว ที่เราจะต้อง มีความเข้าใจที่ดีกับ ทาง OIC ในนโยบายรัฐบาลนะฮะและกับประเทศในมุสลิมครับ ซึ่งก็รายละเอียดทั้งหมดก็ส่วนใหญ่ก็ท่านก็ ถ้าไม่นั่นก็ท่านก็จะชื่นชม ในยุทธศาสตร์และการมุ่งมั่นของรัฐบาล ทุกรัฐบาลนะที่ผ่านมาไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลนี้จนมีความคืบหน้าเป็นลำดับ แล้วก็ ในส่วนของ กระบวนการยุติธรรม ท่านก็เพิ่งมาทราบว่าตัวเลข แม้แต่เรื่องคดีความมั่นคงก็อยู่ในชั้นพิจารณาคดีของศาลน้อย เดิมเราอาจจะล่าช้า ก็จะมีข้อมูล แล้วก็ในชั้นของอัยการก็ได้ชี้แจง รู้สึกท่านก็จะพอใจนะครับ
ข้อกังวลของ OIC ที่สอบถามส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรครับ
ในของศูนย์การบริหารภาคใต้นี้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการพัฒนาเรื่องการศึกษาและความเป็นธรรม ก็เท่าที่ฟังก็ ไม่น่าจะมีข้อกังวลแต่มีข้อมูลที่ ไม่ได้เราอาจจะว่างเว้นจากการชี้แจงไปนะครับ แต่ว่าถ้าในมิติของความมั่นคงก็ในวันพรุ่งนี้ท่านคงไปถามทางกรมน.ซึ่งจะคงจะต้องตอบ คงจะมีข้อชี้แจงที่ดีนะครับ
ตรงการเยียวยามีอะไรจะชี้แจงเป็นพิเศษหรือเปล่าการเยียวยา
ไม่ได้มีถามแต่ว่าอยู่ในยุทธศาสตร์ไปแล้ว คือ การ ส่วนใหญ่จะถามเรื่องการศึกษา แล้วก็โดยเฉพาะ ก็ดีใจที่เราให้ความสำคัญในเรื่อง พหุวัฒนธรรม ในเรื่องภาษาซึ่งมีอยู่ในข้อเดิมที่เมื่อท่านมาคราวที่แล้วที่ได้ตกลงกัน เพราะพอตัวเลขท่านก็มีความพอใจในความคืบหน้าครับ นะฮะแล้วเดิมเป็นงานวิจัยเราก็เพิ่มการวิจัยให้เพิ่มขึ้นเพราะการจะนำไปใช้แบบนั่นถ้าพื้นฐานทางองค์ความรู้ยังไม่ดีพอก็อาจ จะต้องมีการปรับปรุงแต่ว่าในส่วนของรัฐบาลก็ส่งเสริมเรื่องภาษาอยู่แล้วนะฮะ ก็ท่านก็พอใจครับ
ในส่วนของความเป็นธรรมมีการเสนอแนะอะไรมายังศอบต.บ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่ท่านจะถามคำถามแล้วก็ข้อมูลที่ท่านมีเดิมเนี่ย เพิ่นท่านอธิบดี ได้ตอบก็รู้สึกมีความชื่นชมนะฮะ อาจจะถามท่านอธิบดีก็ได้นะเรื่องความเป็นธรรมเชิญครับ